ร้อยคนร้อยธรรมร้อยคนร้อยเหตุผลเข้าใจไหม มันบวกอยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคนหรือความเห็นก็จะบวกมันก็จะแสดงออกตามสติปัญญาของแต่ละคน เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราจะให้เขามาเห็นเหมือนเรา impossible เป็นไปไม่ได้ นะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะ เราก็พยายามจะชี้ทางให้เห็น ชี้ว่าอย่างนั้นนะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยนะส่วนจะทำตามไม่ทำตามมันเป็นเรื่องของเขา จริงไหม อย่างเรื่อง ที่เป็นประเด็นอยู่อย่างเนี้ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยที่เขาจะให้พระปีนเสาเนี่ยสึกลาสิกขา หลวงตาได้ยินข่าวมาอย่างนั้นนะ แต่ไม่รู้เท็จจริงยังไงเนาะ ประเด็นเนาะ คือท่านไม่มีสังกัดว่างั้น ท่านไม่มีสังกัด ที่จริงท่านก็อยากเข้าสังกัดนะ เข้าใจไหม เขาลืมประเด็นไป ไม่ใช่ว่าท่านทำผิดไม่อยากมีสังกัดนะไม่ใช่หลักลอยนะ เขาไม่มองประเด็นนี้ อันนี้ไม่ใช่แก้ตัวแทนท่านนะมองอีกมุมหนึ่ง ท่านพยายามหาสังกัดนะ เข้าใจไหมไม่ใช่ท่านไม่อยากมีสังกัดนะ เข้าใจไหม ถ้ามองในด้านนั่นอีกมุมหนึ่ง นะ และในด้านกฎหมาย มันก็เอาผิดท่านไม่ได้ เพราะท่านก็อยากมีสังกัด แต่พวกนั้นปฏิเสธท่านเอง ไม่ใช่ท่านไม่อยากมีสังกัดนะ เข้าใจไหม นี่มองมุมดีๆนะมันจะเห็นว่า มันนิดเดียวไม่ใช่ว่า ท่านไม่มีสังกัดนะ ท่านพยายามหาสังกัด จริงไหม ถ้า อย่างนั้น สมมุติเนาะ นี่หลวงพี่น้ำฝนเนาะฝากไปถึงเอาพระปีนเสาเข้าสังกัดหน่อย จริงไหม เอาเข้าสังกัดวัดไผ่ล้อม ปุ๊บ ถ้าท่าน ไม่อยู่ในอาวาสโอวาทของเจ้าอาวาสนั่นท่านจะมีความผิด เข้าใจไหม เพราะกฎกติกาของเจ้าอาวาส1 1 2 3 4ถ้าท่านไม่ทำตามถือว่าท่านผิดค่อยขับออก นั่นค่อยเป็นความผิด จริงไหมไม่ทำตามแต่นี่ท่านไม่มีสังกัดจะไปสังกัดอยู่ไหนเขาก็ไม่ให้เข้าสังกัดไม่ใช่ท่านไม่มีสังกัดนะ เพราะเขาไม่รับท่านเข้าสังกัด ท่านไม่ได้มีความผิดนะดูดีๆนะ มันนิดเดียวนะ พูดถึงเรื่องสังกัดจริงไหม เนี่ยเห็นไหม นี่ไม่ใช่นะพูดถึงนี่คือมุมมอง ทำไมจะไปสังกัดปาจีนเขาก็ไม่ให้สังกัดไม่ใช่ ท่านก็พยายามหาที่สังกัดเพราะท่านไม่ใช่ไม่พาไม่มีสังกัดนะ เพราะไม่มีใครรับท่านเข้าสังกัด มองดีๆทั้งในด้านกฎหมายก็ตามท่านไม่ได้ผิด เพราะว่าถ้าท่านผิดรับท่านเข้าสังกัดแล้ว ถ้าท่านทำผิดในกฎกติกาของเจ้าอาวาสนั้นๆท่านเจ้าอาวาสสามารถนั่นคือความผิด ฮะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเลย จริงไหม หาว่าท่านไม่มีสังกัด ถามว่าพระสิ้นคิดรับได้ไหม ท่านไม่มาสังกัดกูดอก เพราะว่าที่นี่ไม่มีเสาไฟเยอะ ใครก็มาได้มาหาหลวงตาจริงๆไม่ได้พูดเล่น หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยก็เป็นกัลยาณมิตรกันกับหลวงตา ก็คุยกันดีนะอย่างวันนั้นยังไปเจอกันยังคุยกันหนุงกันหนิงเหมือนหนุ่มสาวเหมือนที่รักกันอยู่เลยนะ เห็นไหมหลวงตาทำไมถึงเข้าได้ทุกคน เพราะหลวงตาไม่ได้เห็นคนอื่นเป็นศัตรูไง ก็ได้หมดถึงมันจะด่าหลวงตาหลวงตาก็เหมือนธรรมกะเนี่ย นะ หลวงตาก็ว่ามันก็น่ารักของมันอยู่ จริงไหมก็เป็นเพื่อนกันได้อยู่มันด่าหลวงตามา9 ปีมันเหนื่อยด่ามันก็เลยเลิกมันว่าอย่างนั้น ถ้าได้ด่าเราเรามีความสุขเราก็ถือว่าเราทำกุศลให้เขาก็แล้วกัน จริงไหม มันจะเป็นอะไรไปเราก็ไม่ใช่ผู้วิเศษวิโสอะไร เราก็ไม่ใช่เป็นคนดีเด่นเป็นพระดีเด่นอะไรเลย เราเป็นคนที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีอยู่แล้ว นะ เราไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น เราไม่ได้มีเกียรติเราไม่มีศักดิ์ศรีเราไม่มีดีนะ จริงไหม นั่นเห็นไหมเราไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ด่าเธอถ้าด่าแล้วหายปวดท้องแต่จะไม่ให้เขาด่าเลยก็ได้ไม่ได้นะ บางทีถ้าเรามีอคตินี่เขาไม่ได้ด่าเราก็หาว่าเขาด่าก็ได้ จริงไหม เรานี่เอาน้อมเข้ามาหมดโอปัญญิโกหมดเลยดีไม่ดีคือกวาดเอาหมดไง นั่นแหละขาดสติขาดปัญญาเราไม่รู้จักคัดสรรหาอะไรให้ดีๆให้ตัวเอง เราเอามาหมดทั้งขยะไม่ขยะ ฮะ เราไม่รู้จักเลือกเหมือนหลวงปู่ชาพูดว่าเอ้ยก้อนหินเนี่ยก้อนเนี้ยหนักไหม บางคนก็บอกหนัก นะก้อนหินมันต้องหนักทำไมมันถึงหนัก เพราะเราไปยกมันขึ้น ถ้ามันวางอยู่เฉยๆมันก็ไม่หนัก เราไปแบกมันเองไปยกมันขึ้นเองแล้วจะไปโทษใครล่ะ เราไม่รู้จักวางไปรักเขาแล้วจะมาหาว่าอกหักไม่ได้ก็มึงไปเสือกรักเขาเองแล้วมึงจะไปโทษเขาได้ไงจริงไหม มึงก็ต้องยอมรับสิ หลงรักนี่แหละมันทุกข์มึงรู้ไหม ก็ลงไปยกขึ้นไงยึดเอาไง ขอโอกาสครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่บุญกุศลทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่9 ธันวาคม 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อากาศเย็นดีวันนี้เนาะ ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือชีวิตธรรมะคือทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ ถ้าเรามีหน้าที่ ที่ถูกต้องในศีลในธรรมนั่นแหละเรียกว่า ผู้เข้า ถึงศาสนาเข้าถึงธรรมะ ความเสื่อมไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร อยู่ที่กับตัวของบุคคลนั้นๆ เนาะ เพราะฉะนั้น ความเห็น ทิฏฐิมานะ มันมีกันทุกคนเนาะ นอกจากพระอรหันต์เท่านั้น ที่จะเข้าถึงความเป็นมัชฌิมาเนาะ โดยแท้จริงเพราะท่านไม่มีตัวตน ท่านเป็นอนัตตา เพื่อเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนความเห็นแก่ตัวก็จะไม่มีฉันใดเนาะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะมองเห็นว่าผู้มีตัว มันก็ย่อมเห็นแก่ตัวเนาะเป็นธรรมดาเนาะ เพราะฉะนั้น นะ เราพยายามนะอาศัยสมมติ รู้แจ้งในสมมติ เมื่อรู้แจ้งในสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็จะเข้าถึงความเป็นวิมุตตินั่นเองเนาะ อุปมานะ พวกเราเดินทางเดินไปไม่หยุดเนี่ยเมื่อวันหนึ่งมันก็ถึงที่สุดแห่งทางนั้นๆเนาะ เพราะฉะนั้นการเดินทางระยะทางที่เดินอยู่ ก็จะเต็มไปด้วยความสงสัยแต่เราไม่หยุดเดินนั่นเอง การภาวนา อุปมาเหมือนแม่ไก่กกไข่เนาะ แม่ไก่กกไข่เนาะ เขาก็จะกกไปตามหน้าที่ นะ เขาไม่ได้กังวลว่าลูกไก่จะออกหรือไม่ออก แค่กกไปไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อถึงเวลา ลูกไข่ลูกเจี๊ยบเนาะก็จะใช้ จะงอยปากตัวเองเจาะเปลือกไข่ออกมาเองนะธรรมะก็เช่นเดียวกัน เราทำความเพียรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อเราเป็นอยู่โดยชอบที่พระพุทธเจ้าว่า โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ทำยังไงแหละเป็นอยู่โดยชอบ เป็นอยู่โดยชอบโดยกายเป็นอยู่ที่อย่างมีสติรู้สึกตัวอยู่เนาะนี่นะ เป็นอยู่โดยชอบเนาะ นะ ทุกวันนี้ที่มันเดือดร้อนอยู่เดือดร้อนใจอยู่เพราะมันไม่เป็นอยู่โดยชอบ แต่มันหลงคิดว่ามันอยู่โดยชอบเนาะ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นความสุขความทุกข์นะ มันก็เป็นของคู่โลกเรียกว่าโลกธรรมเนาะ ติฉินนินทายกย่องสรรเสริญมันก็มีของมันเป็นของโลกเนาะ เมื่อเรารู้แจ้งในโลกแล้วเนาะรู้แจ้งในเหตุของสิ่งนั้นๆแล้ว เราก็จะพ้นจากสิ่งพวกนั้นอิสระจากสิ่งพวกนั้นเรียกว่าเข้าถึงความไม่มีไม่เป็นพ้นออกจากโลกนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวสติตัวปัญญานี่แหละเนาะ จะนำพาเราไปถึงที่จุดหมายตรงนั้นคือที่สุดแห่งทุกข์นั้นๆนั่นเองเนาะพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะ บวชพระ บวชนาคเนาะบวชนาคบวชนาค ให้เป็นพระเนาะ14 รูปเนาะ14 รูปจำนวน14 รูปพรุ่งนี้เนาะ เพราะฉะนั้น ผู้ใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพนะ บวชพระหลวงตาไม่สึกพระนะมีแต่บวชพระ นะมีแต่สร้างพระเนาะ นะ มานะนี่ก็ อยาก ประกาศเชิญชวน ผู้ร่วมหุ้นบุญกับพระสิ้นคิดหลวงตาสิ้นคิด เป็นเจ้าภาพบวชพระพรุ่งนี้เนาะวันที่10เนาะบวช14 รูปก็เชิญได้เนาะ และ เมื่อคืนนี้หลวงตาก็ ท่านพระครูประหลัด หรือพระปีนเสาท่านก็น้อยอกน้อยใจไม่มีลาภว่างั้นเถอะเนาะไปบิณฑบาตเมื่อเช้าก็ได้แต่ข้าวเหนียวว่างั้นไม่มีลาภ หลวงตาก็พยายามจะ หาลาภให้ท่านอยู่เนาะ เมื่อกี้แม่ชีเจิ้นก็เลยว่าอยากถวายลาภให้ท่าน นะ50,000 บาทเนาะสาธุโอ้มีลาภแล้วอย่าน้อยใจนะทีนี้นะ นะ นะ เนาะเพราะฉะนั้นเนาะโอ้ยวันนี้ลาภเกิดอีกแล้วเนาะ อย่ามาบ่อยนะมาหากูอ่ะ <laughs> การทานการให้จาคะ เป็นสิ่งที่ดีงามเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัวความยึดมั่นถือมั่น การทานเนาะ จาคะแปลว่าจากแปลว่าทิ้งเนาะ เพราะฉะนั้น ก็ขออนุโมทนากับแม่ชีเจิ้นเนาะที่เอาลาภให้พระปีนเสาเนาะ เนาะท่านจะไม่ได้น้อยใจไง และ ท่านก็จะไปซื้ออุปกรณ์ อะไรนะ เซฟ เพื่อปีนเสาข้างหน้าก็พูดหยอกล้อเล่นเนาะไม่เป็นไรเนาะ ไม่ใช่ว่าหลวงตาด่านะจะไปหาเข้าใจผิดนะงั้นกูไม่ให้เข้าวัดกูนะ กูจะบอกให้ กูดักตีแต่ทางเข้าเลยนะกูจะบอกให้ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับญาติธรรมโดยเฉพาะกลุ่ม แม่ตังเนาะทางบุรีรัมย์เนาะมาทำขนมจีนเนาะ ที่แสนอร่อยอร่อยทั้งที่ยังไม่ได้กินอนุโมทนาสาธุการไว้ทำเนาะ อ้าวตั้งใจรับพรเนาะยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดบรรัสโสยะธามณีโชติลาโสยะธา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะวันตะรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวา นานาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ